สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ
召喚。
เอาละครับและแล้วภารกิจสุดท้ายของเราก็มาถึงนะครับ ในการนำรถมาส่งมอบคืนให้กับเจ้าของรถตัวจริงนะครับ The Hero Cafe ของพี่ท็อฟฟี่จากขบวนการสามร้อยห้าสิบ ตอนนี้เราอยู่ที่เป้าหมายแล้ว เดี๋ยวเรารอพี่เขาลงมาข้างล่างแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะนำรถขี่เข้าไปเซอร์ไพรส์เขาที่ร้านเลย ไปตามไปกับพวกเราเลยครับไอ้มดแดง
ライダー仮面ライダーライダーライダー。迫る召喚悪魔の軍団。
เอาละครับ เดี๋ยวเรารอพี่ท็อฟฟี่เข้ามาก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวได้เดินทางไปพูดคุยสัมภาษณ์กันดีกว่าสำหรับอยากรู้ว่า ความรู้สึกของเขาเมื่อเห็นไอ้มดแดงอันเนี้ยเขารู้สึกยังไง ไปครับ
ライダーキック仮面ライダー仮面ライダーライダーライダー。
พี่ท็อฟฟี่สวัสดีครับ
มาแล้ว สวัสดีครับ โอ้โห
เป็นไงบ้างครับพี่
เฟี้ยวฟ้าวมาก เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเขาบอกมา
แก้ว เดี๋ยวต้องอธิบายฟังก์ชันของรถก่อนนะพี่
<laughs> อือหือ ครับผม
เพราะว่าคันนี้เป็นต้นแบบของมอเตอร์ไซค์ไซโคน วี หนึ่ง ซึ่งจะมีปุ่มอะไรต่างๆ มีฟังก์ชันเอาไว้
ครับ
สำหรับ The Hero Cafe โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรือนไมล์ครับพี่ท็อป
<laughs>
อันนี้จะเป็นเข็มทิศนะครับ เอาไว้จับทิศทางในการเคลื่อนตัวของมอเตอร์ไซค์เรา
รายละเอียดนี่ครบจริงๆนะ
ครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นเรดาร์
เรดาร์นี่เอาไว้ทำอะไรฮะ
ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดมันอยู่ตรงไหนพี่
อ้าวนี่ไงแดงๆอยู่ข้างๆผมนี่แสดงว่าเฮ้ยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ น่ถูกต้องครับ
<laughs> ใช่ไหมเนี่ย
อย่า
แดงๆอยู่นี่
นี่อันนี้คือเรดาร์ในการจับสัตว์ประหลาดนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ฟังก์ชันสองปุ่มนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เป็น missile ซ้ายขวา กดมาก็จะพุ่งออกจากหน้ารถเพื่อตรงไปถึงเป้าหมายพี่
อันนี้พอกดสองปุ่มพร้อมกันมันจะระเบิดตัวเอง
อันนี้
คนขับจะแหลกเหลวเป็นชิ้นๆ <laughs> ใช่ไหม
อันนี้ แล้วนี่เป็นชุดเปิดไฟเรืองแสงสำหรับ
โอ้โห
นะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันอย่างหนึ่งที่เรา
จินตนาการล้ำเลิศ
ทำให้ The Hero Cafe โดยเฉพาะ แต่มาสะดุดตาพี่ท็อปสำหรับหุ่นโมเดลของพี่ท็อป
ฮะ ครับผม
ที่ร้านนะครับ
ผมให้เขารอซ่อม เพราะว่าเขาเป็นช่าง ตอนนี้เขาซ่อมจักรยานไปพังๆก่อน
ไอไอ ไอไอวีหนึ่งสรุปมันเป็นช่างเหรอครับพี่
เป็นช่างครับผม
อ่ะฮะ
นั่งซ่อมไม่เสร็จสักทีตอนนี้มันเอ่อ modify จักรยานให้ผมอยู่
อ๋อเดี๋ยวจะเปลี่ยนคันแล้วฮะพี่
ฮะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนคันจะถอดคันนี้ออกเอาคันนี้ใส่ฮะ
อ๋อโอ้โหเนี่ยสุดยอดเลย
เอ อเนี่ยผมทำเอาไว้รอเพื่อ
พี่ท็อปถามความรู้สึกหน่อยพี่
ครับ
เป็นไงบ้างครับเห็นพี่ไปดูตั้งแต่ต้นจากมอเตอร์ไซค์ซูซูกิ เอ ร้อย ที่สภาพ ไม่น่าไม่น่าจะเป็นรถไอ้มดแดงได้แล้ว มันเป็นแบบนี้พี่
คือนึกไม่ออกว่าตอนแรกว่ามันจะเป็นรูปไงพอพอพี่หมอเปิดอ่า reference ให้ดูรูปอ่าเพราะว่าผมจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามอเตอร์ไซค์ของรถไอ้พวกไอ้มดเอ็กไอ้มดแดงเนี่ยเห็นหลายรุ่นหลายรูปแบบมากเราก็นึกไม่ออกว่าจะออกมาเป็นสภาพไหนเพราะว่า เอ ร้อยเราขับตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ครับ
เราเห็นสภาพ เอ ร้อยมันเป็นยังไงเรานึกภาพไม่ออกว่ามันจะมาดัดแปลงได้เป็นขนาดนี้ผมงงมากว่ามาถึงขนาดนี้ได้ไง
จริงๆรถลักษณะแบบนี้ผมเคยเห็น reference ครั้งเดียวนะ
อันนี้คันแรกไหมฮะ
คนคนคนญี่ปุ่นนะมาขี่ในเมืองไทยแต่นั่นน่าจะทำจากที่นู่น
ไม่ใช่ของคนไทยด้วย
ไม่ใช่ของคนไทยอันเนี้ยน่าจะเป็นคันแรกที่เป็นโมเดลแบบของคนไทยที่ทำขึ้นมา
ขอบคุณครับพี่หมอครับขอบคุณมากๆครับอือหือ
ขอบคุณครับ หรือยังไงพี่ท็อปเดี๋ยวฝากไปเองพี่ The Hero Cafe ที่มาที่ไปยังไงบ้างครับพี่ท็อปถึงถึงมาเป็นร้าน
ครับ จริงๆแล้วผม ทำวงสามบาทห้าสิบก็ชอบในการเป็นขบวนการอะไรอยู่แล้วไง
ครับ ครับ
วงเราก็แต่งตัวเป็นขบวนการแต่งชุดยอดมนุษย์ขึ้นร้องเพลงอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ทีนี้เราทำร้านเราก็อยากทำอะไรให้มันเป็นเหมือนเป็นที่จดจำของคนอะว่าเออเวลามาร้านเนี้ยต้องมาถ่ายรูปกับเหล่าฮีโร่ที่อยู่ใน
อืม
safe house ของเขาเนี่ยคือเราสร้างอิริยาบถของเหล่าฮีโร่ของผมไว้แตกต่างจากที่เราไปยืนแบบ
ต่างๆอ่าฮะ ซึ่งเป็นอิริยาบถที่ไม่เหมือนใคร
ไปยืนเท่ๆไปยืนกอดอกอยู่เท้าเอวอยู่ตามตลาดเนี่ยเราเห็นทั่วไป
ครับ
เราก็สร้างในอิริยาบถที่ว่าเนี่ยคือ safe house ของเหล่าฮีโร่ถ้าคุณมาเจอฮีโร่ที่เนี่ยเขาจะอยู่ในอิริยาบถที่ผ่อนคลาย
อ๋อ อืม
อย่างเช่นมดเอ็กเนี่ยเขาออกไปช่วยคนโดยรถคันนี้
ครับ
กลับมารถเขาจะไม่พังไม่เสียมั้งเลยเหรอ
อ๋อมันต้องมีการ service
ใช่ไหมมันก็ต้องมีการ service เข้า cockpit ซ่อมกันหน่อยอะไรอย่างนี้อ่าอยากมาดูมดเอ็กซ่อมรถมาดูที่นี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
อยากมาดูสไปเดอร์แมนที่แบบว่ากำลังกลุ่มๆกับการดื่มน้ำหวานก็มาดูที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ อ่า
ฮะเราคิดว่าคอนเซปต์ของเราเนี่ยน่าจะน่าจะ
นี่คือคอนเซ็ปต์ของ The Hero Cafe
ดึงดูดดึงดูดอ่าให้คนมามาถ่ายรูปกับพวกพวกฮีโร่ในอิริยาบถต่างๆกันไป
ครับ แล้วถ้าใครจะมาผู้ชมท่านใดที่ดูทางบ้านจะมาเนี่ยสถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับพี่ท็อปเปิดบริการ
อยู่แถวๆใกล้ๆวงเวียนบางเขนเลยครับ อยู่ซอยพหลโยธิน
ครับ
สี่สิบแปด
ครับ
เข้าพหลโยธิน สี่สิบแปด มาประมาณ สี่ร้อย เมตร เลี้ยวขวามือ แยกสอง ก็มันจะมีป้ายเล็กๆเล็กๆถ้ามองสังเกตตามเสาไฟฟ้าจะมีป้ายบอกทาง
อ่า
ตลอดทาง
เปิดบริการกี่โมงถึงกี่โมงแล้วมีอะไรบริการเราบ้างครับพี่
สิบ สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มครับ
ที่นี่ครับ ครับ
ก็จะมีอ่า
Coffee Bakery
ใช่ coffee bakery มี
แอบแอบ
อาหารแบบพาสต้า มีอาหารจานเดียว
อ่ะฮะ
มีเครื่องดื่ม
แอบดูไอ จีพี่ท็อป
ครับผม
Decoration อาหารโอ้โหรสชาติน่ากินสวยมากสวยมาก
เดี๋ยวนี้ผมว่าคนที่จะมาทานข้าวอ่ะต่อให้ไปนั่งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรข้างทางอ่ะมันเป็นธรรมเนียมไปแล้วมั้งครับเวลาอาหารมาถึงถึงหน้าเราเนี่ยจะยังไม่กินฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ครับ อ่า
ลงโซเชียล จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือโง่ๆหรือจะเป็นอะไรแบบข้างทางที่แบบว่า
อ่าฮะ <laughs>
คืออย่างน้อยๆให้รู้ว่าตอนนี้เรากินอาหารอยู่นะ
ครับ
บอกเพื่อนหน่อยลง ไอ จี มันเหมือนเป็นชีวิตประจำวันส่วนหนึ่งไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะถ่ายรูปอาหารหรืออะไรสักอย่างลงใน
อืม อืม
ไอ จี หรือลง Facebook เนี่ยหน้าตามันต้องดูดีหน่อย
อืม
แล้วมันไม่ใช่หน้าตาแค่ดูดีมันต้องรสชาติดีด้วย
ครับ
ไม่เพราะร้านเราอยู่ค่อนข้างจะแบบว่าในมุมนะฮะมันมันมันเข้ามาค่อนข้างลำบาก
ครับ อืม
ใครที่ตั้งใจมาต้องตั้งใจมาจริงๆมาจาก Facebook จริงๆมาจาก Instagram จริงๆเพราะว่า
ครับ
มันไม่มีคนขับผ่านอยู่แล้วครับ นอกจากคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้
อ่ะไงเดี๋ยวด้านล่างนี้จะขึ้น Instagram
ได้อ่าขึ้นขึ้นไว้ใน Instagram
Instagram ที่อยู่ร้านอะไรต่างๆขึ้นไว้ให้ครับผม
ครับผม อ่ะฮะ ตามมาได้แล้วก็มาลอง เพราะว่าเราไม่อยากให้มาครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลย ตอนนี้เป็นลูกค้าประจำซะเยอะละ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าประจำอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าที่มาใหม่ โดยตามมาจาก ไอจี
เปิดนานยังครับพี่ท็อป
และ Facebook เปิดได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ
อืม
เกือบเกือบสองเดือน
ผลตอบรับดีนะ ผมเห็นในใน
ดีมากดีมากครับตอนนี้อย่างเงี้ยอย่างอย่างพี่หมอมาทำรายการเดี๋ยวมีต่อจากพี่หมอมีอีกรายการหนึ่ง
ใน Facebook ไอจี ครับ
พรุ่งนี้มีอีกสองรายการ รายการเราจะมาช่วยช่วยกันเพราะว่าเราอย่างเงี้ยเนาะเราอยู่ในวงการเราก็อาอาศัยเพื่อนๆในวงการได้มาช่วย
ครับ อืม
มารีวิวให้เรามาถ่ายรายการที่นี่ พาละครละครมาถ่ายพารายการมาถ่ายมาได้เลยฮะยินดี
อื้อหือโอ้โห
ยินดีต้อนรับ
ชอบยังไงวันนี้รายการรถนิยมของเรานะครับเป็นเกียรติมาก
ครับ
วันนี้รู้ป่ะพี่ชื่อตอนอะไร
ชื่อตอนอะไรฮะ
The Hero Cafe เลย
โอ้โห ขอบคุณมากเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
มีสองภาคเลยภาค อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง เลย
คือตั้งแต่
นี่คือนี่คือภาคจบแล้วพี่
เริ่มทำเลยใช่ไหม
ตั้งแต่เริ่มทำเลยครับพี่ท็อป
อือหือยังไงผมขอเทปเลยนะ
อ่ะฮะ ได้ครับพี่ท็อป เดี๋ยวยังไง ขออนุญาตเดี๋ยวจัดเครื่องตัวรถเข้าไปใน
<laughs> จัด อ่ะหมดหน้าที่ของท่านแล้ว
อ่าโอเค โอเค
อ่า เอาเวนิวออกไป
โอเค อ่ะ เดี๋ยวได้จัดการนะครับ อ่ะ ก่อนจะปิดท้ายพวกเรานะครับ อ่า
迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシン、ライダージャンプ、ライダーキック、仮面ライダー仮面ライダーライダーライダー。
เอาละครับพี่ท็อป และแล้ว
ครับผม
เขาก็ได้เข้าประจำการ
ลงตัวมาก
คู่กันเรียบร้อยแล้ว
ลงตัวมากๆครับ
ถ้าแฟนๆรายการหรือคุณผู้ชมท่านใดที่อยากมาชมนะครับ
ครับ
อยากมาทานอาหารอร่อยๆอยากมาทานเครื่องดื่ม
มาถ่ายรูปด้วย
เจี๊ยบๆสวยๆ
ครับ
มาเจอกันที่นี่ที่นี่ได้นะครับ The Hero Cafe ของพี่ท็อฟฟี่ครับผม
ตอนนี้ผมจริงๆแล้วจะบอกว่าผมรอคันนี้คันเดียวผมจะ grand opening ครบเลยฮะ
<laughs> จริงเหรอพี่
ครบเลยแต่ไม่อยากกดดันหมอ
<laughs> โอเค
<laughs> จริงๆแล้วเปิดมาเดือนกว่าเนี่ยยังไม่ได้ grand opening
ครับผม
คือรอให้มันครบเพราะว่าสิ่งที่เราสั่งทำเนี่ยอย่างตัวหุ่นต่างๆเนี่ยมาครบหมดแล้ว
ก็ทยอยมาแล้วอ่ะฮะ
ใช่ เพราะว่ามดเอ็กนั่งซ่อมมอไซค์ซ่อมจักรยานอยู่มันยังไม่ใช่อ่ะผมก็เลยบอกเออเดี๋ยวรอนี้ให้มาแล้วเดี๋ยวผมค่อย grand opening ทีเดียว
โอ้โห รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยพี่ท็อป
เร็วๆนี้ครับหาฤกษ์งามยามดี grand opening แล้วเดี๋ยวเรียนเชิญหมอด้วย
ได้ครับ
ครับผม
ยังไงวันนี้รายการรถนิยมของพวกเรานะครับ รายการวาไรตี้รถคลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศ ขอบคุณพี่ท็อฟฟี่มากครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณคุณหมอเช่นกันครับ
ครับผม
ครับ
ยังไงพบกันแน่นอนครับ The Hero Cafe ครับ
เดี๋ยวผมจะสร้างตัวใหม่แล้วจะสั่งมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง <laughs>
<laughs>
迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシン、ライダージャンプ、ライダーキック、仮面ライダー仮面ライダーライダーライダー。迫る初夏悪魔の軍団、我が友狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 真紅のマフラー、ライダージャンプ、ライダーキック、仮面ライダー仮面ライダーライダーライダー。迫る初夏恐怖の軍。